ยี่ห้อนี้ไม่ไม่ work อะ
ไม่ work ก็อย่าไปสั่งแค่นั้นแหละ
อืม อ่ะ หัวปักหมุด
อืม
ปักเรียบร้อยนะ
อืม
เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะคะ
รอเดี๋ยวนะครับคุณไก่เดี๋ยวตอบให้นะ กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
ชื่อเล่น คำถาม
คำถาม กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยพิมพ์
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถาม
ชื่อเล่น คำถาม
ถ้าอยากแชร์ให้มีผู้แชร์ต้องแชร์เข้ากลุ่มอะไรคะอาจารย์ท็อป
กลุ่มชุมนุมร่างทรงนานาชาติกลุ่มไพ่ยิปซีโดยอาจารย์โอ สี่หมื่นคน และก็กลุ่ม
ชมรมชมรม
เออชมรม
โห
โหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์โดยมีท่านอาจารย์โอ้เป็นประธานไปแล้ว
เออเออเออแค่นี้พอ มันจะ อาพิกุลนะคะ ไก่ไก่หักแชร์แล้วนะคะ
มา
เร็วๆนี้จะมีโชคลาภฟลุกฟลุก เข้ามือมาไหมคะ นอกจากเงินเดือน
มีนะ ไพ่มันว่ามีนะ
มีเงิน
มีเงินเข้ามานะ
ที่
ไม่รู้แหละแต่รู้ว่าว่าเข้ามามีเงินเข้ามานะไพ่มันว่างั้นนะสามวันนี้นะ
คือมันเป็นไพ่บ้านน่ะ เป็นไพ่ครอบครัว
ก็ต้องแปลว่าแต่คนในบ้านจะนำโชคมาให้หรือเปล่าหรืออย่างไรนั้นก็สุดแล้วแต่วาสนา พารวยนะโดยมีท่านอาจารย์โอเป็นประธานนะกดแชร์ออกไปครับ
เราเราไม่รู้เขาหมายถึงฟลุกฟลุกนี่เขาจะเสี่ยงดวงหรือเปล่า
เอออ่ะสุดแล้วแต่
แต่ไพ่มันเป็นไพ่บ้านนะ
อืมอืม
อืม
แปลว่าอะไรอะไรมันก็วนเวียนอยู่ในบ้านอ่ะว่าแค่นั้นแหละนะอืมนะ มาครับ
บ้านครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ติดต่อเช่าบูชาได้นะครับพญานาค นะเจ้าปู่ศรีสัตตนาคราช เสริมดวงเสริมราศี
เนี่ยจับจับอย่างเงี้ย
เอ่ออาจารย์โออ่ะ
มีคนเขามาจับไว้ดีแล้ว
อืม
มีคนเขาสั่งองค์นี้ไปค่ะ
อืม
แล้วอาจารย์เขาก็คือแพ็คอย่างดีเลยนะ
อืม
แล้วพอเขาแกะออกมาเพื่อนเขาขอดู
อืม อืม
ปรากฏว่าเขาจับอย่างนี้เขารู้สึกอะไรคะอาจารย์ทอม
มีน้ำติดมือ
เขารู้สึกว่าเปียก
เปียก
มีน้ำติดมามองอีกทีเป็นไง
เป็นพญานาคดิ้นได้
อุ้ย
นะเรื่องจริงนะ
แล้ว
เออ
เขาก็เลยสั่งซื้ออีก
สั่งบูชาไปอีกองค์หนึ่งอะ
องค์หนึ่ง สั่งบูชาอีกองค์หนึ่งเลย
มาแล้วอะมา
อัศจรรย์ใจนะคะอ่าแชร์แล้วค่ะเจี๊ยบ
อืม
กับคนคุยความสัมพันธ์จะพัฒนาไหมคะ
มันก็ไปของมันได้มันก็ไปได้ดีนะให้ว่างั้นเดอะซา
มัน เอ่อเดอะสตาร์ดีทุกเรื่องยกเว้นความรักค่ะ
ไพ่ใบนี้มัน
เขารักสันโดษ
สันโดษคือแยกกันอยู่นะได้แต่คุยช่วงนี้
คือมันไม่ได้ถึงกับแยกหรอกอยู่บ้านเดียวกันก็ได้แต่ว่านี่อะไรนะคนคุยใช่ไหมอ๋อ ถ้าเป็นคนคุยก็ คือไม่ค่อยสนใจกันเลยอ่ะ
อืม
เขาเรียกไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยเอาอกเอาใจหรือว่าไม่ค่อย หรือเปล่า
เออเดี๋ยวดูรุ่นก่อนดิทำไม
ดูอะไรดูอะไร
ดูเวลาเนี่ย เออ
หก
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
เขาว่าคนคุยความสัมพันธ์จะพัฒนาไหม
อืม ก็มันก็ไปของมันได้อะถ้าไพ่เดอะสตาร์มันก็ยังพัฒนาได้อยู่แต่แค่เพียงว่ามันเหมือนต้องแยกๆกันอยู่ถึงจะพัฒนาได้ว่าตรงนะ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านประธาน Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบเศียรครูรับขันครูและรับถอนขันครูด้วยนะคะ
ตามนี้ครับนะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะ
คุณพี่กุลขอบคุณค่ะอาจารย์คุณเจี๊ยบนะคะขอบคุณมากค่ะเจี๊ยบ
นะก็มาได้ครับ แต่ดูเวลานะ ก็อย่างที่บอกทุกคนนะนะว่ายุคเนี้ย มันเป็นยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำ
กาลียุคด้วย
ควรหาไว้บูชานะครับเหรียญยันเกราะเพชรนะครับนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะวัดท่าซุงนะ
อันนี้แบบพร้อมเลี่ยมเลย
ใครที่บอกว่าโดนคุณไสยโดนมนต์ดำเนี่ยผมแนะนำนะให้บูชาเหรียญยันเกราะเพชรหลายๆคนบอกว่าคุณไสยมนต์ดำแล้วก็ยันเกราะเพชรนี่มีความหมายกับชีวิตนะครับกันและกันได้นะครับนะกันสิ่งไม่ดีอัปมงคลทั้งหลายได้หมดเลยนะครับนะ
กัน
เอ่อ
ยันเกาะเพชรอยู่ด้านหลัง
สมัยหลวงพ่อสิงห์ดำมีชีวิตอยู่ท่านบอกว่าสร้างเหรียญยันเกราะเพชรทุกครั้งพระพุทธเจ้าให้เพิ่มทุกครั้ง เพิ่มนี่หมายถึงว่าเพิ่มอานุภาพให้โดยตลอดนะเพราะฉะนั้นเอ่อเหรียญนี้กันยาพิษกันยาสั่งกันคุณไสยกันมนต์ดำได้โดยตรงหลายๆคนชอบถามเรานะว่า หัวหนูโดนคุณไสยไหม นะโดนคุณไสยกันหรือเปล่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนี่ครับนะเนี่ยของแก้คุณไสยจริงๆครับของจริงด้วยนะ
ถ้าสนใจว่าเออมีปัญหาเรื่องคุณไสยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
มาตรวจองค์ตรวจเทพตรวจดูดวงด้วยไพ่พลังจิตกับอาจารย์ท็อปได้นะคะ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะเช่าเหรียญยันเกาะเพชรนี้ไปบูชาได้
นะก็อย่างที่บอกกับทุกคนว่าบางทีเนี่ยคนเราเนี่ย บางคนเนี่ย เออ
ถ้าถ้ามีปัญหาเรื่ององค์เทพอ่ะเขาเรียกเรื่องเรื่องคุณไสยอะไรพวกเนี้ย
อืม
มาดูดวงกับเราได้ แล้วก็อาจารย์ท็อปมีวิธีแก้ให้ด้วยนะคะ
หลายวิธีแก้ครับนะมันมันขึ้นกับอะไรรู้ไหมมันขึ้นกับสติปัญญาและความสามารถของแต่ละคนนะว่าเออเราเหมือนกับว่าเรามาทำรายการตรงเนี้ย เรามาเหมือนเผยแพร่การช่วยคนนะแต่ละวิธีมันย่อมไม่เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วได้ขึ้นชื่อว่าช่วยคนไปแล้วระดับหนึ่ง
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ
เก้านาทีแล้วค่ะ
นะก็เวลาของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับอันนี้ครับนะ ความรู้จริงนะครับ วิชาไพ่ยิปซีนะครับ ของท่านอาจารย์ธนกรสิงห์เกษมครับ อดีตผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์วิทยา นะ ก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับ อันนี้
กล่องไพ่ยิปซีเจ็ดสิบแปดใบหนึ่งสำรับนะคะ แล้วก็ไพ่เอ่อหนังสือคู่มือสอนไพ่ยิปซีค่ะ
นะก็เขายังถามได้อยู่นะครับนะ ถ้าหมดไม่มีคำว่าสดแล้ว แปลว่าไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ออกไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น
น่าน่าจะได้ของเมื่อไหร่นะ
เขาน่าจะมาแล้วแหละป่านนี้อืม
วันศุกร์วัน เราสั่งวันศุกร์ป่ะ
ไม่รู้วันไหน
พฤหัส
น่าจะพฤหัส
อืม
มาครับนะ ก็ถามว่าเราเนี่ย มาเล่าให้ทุกคนฟังเรื่องเอ่อการว่าทำไมคนเราต้องศึกษาไพ่ยิปซีไว้พอบอกมาแล้วว่าความรู้เนี่ยมันมีมูลค่าในตัวของมัน คนที่หาเงินง่ายหาเงินคล่องก็เพราะมีความรู้มาก
ค่ะ
นะถ้าเราไม่มีความรู้อะไรเลยมันมันเป็นไปไม่ได้ครับเหมือนเดินไปข้างหน้าแล้วตาบอดแต่ถ้าเรามีความรู้เนี่ยเดินไปข้างหน้าไงมันก็เดินไปคนก็ยอมรับได้ครับเพราะความรู้ตรงนั้นมันมันนำตัวเราไปได้
อย่างน้อย ถ้าเรียนโหราศาสตร์เนี่ยก็จะรู้เท่าทันชีวิตนะคะว่า เออ สามารถดูได้ว่าจะหาเงินจากทางไหน เราจะได้เงินไหม อะไรอย่างเงี้ยต่อวันได้เลยอะ
อืม อ่ะหมดเวลาแล้วเนี่ยอ่ะมาครับ
ฝนค่ะฝนจ๋า ฝนวันที่หนึ่งนี้
หนึ่งนี้อ่ะมา
ไปยืมเงินนี้
ไปยืมเงินอ่ะ
อ่า เขาจะช่วย เขาจะช่วยจะให้เราไหมคะ
ไม่อ่ะพูดตรงๆนะจากหน้าไพ่มัน
มัน มันไม่ดีเอาเลยอ่ะ
มันไม่มีใครช่วยอ่ะพูดตรง
มันไม่ดีเอาเลยอ่ะ ถ้าให้แบบนี้อย่าไปขอนะคะ อย่าไปยืมนะคะ
เอาละ เอาละหมดเวลาแล้วนะครับ
อาจจะถึงเลิกคบกันเลยนะอืม
อืม ไปแล้วนะครับนะอืม